โอเคครับคุณผู้ชมครับกราบสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ WGC TV นะครับไปอยู่กับผมน้องเจ้าเก่าเช่นเคยทำไมรอบนี้รอเรือผมก็ แม่งช้าจัง <laughs> ช่างมันเถอะนะครับวันนี้เรามาอยู่กับรถถังที่มีชื่อว่า UDS 03 นะครับก็เป็นรถถังยานเกราะพิฆาตรถถังของสวีเดนนะครับ นะก็ปลายสายก็จะเป็น STRV ไอ้นี่เนาะก็ตั้งแต่ tier 8ขึ้นมามันจะมีระบบเขาเรียกอะไรระบบไฮดรอลิกใช่ไหมทำให้ยกตัวถังขึ้นทำให้ปืนนี่มีความสามารถในการกดลงข้างล่างเยอะขึ้น นะก็รถคันนี้ก็ ขึ้นชื่อในเรื่องปืนที่เจาะแรงมากๆการพรางตัวที่สูงมากบลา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 โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเถอะว่า status ปืนอะไรพวกนี้มันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันอีกทีนึง นะครับมาดูปืนก่อนนะครับนะปืนท็อปเป็นปืน10.5 เซนนะครับความเสียหายที่390นะครับเจาะเกราะที่288นะครับ คือมันเป็นปืน tier 10 ชัดๆเลยนะเจาะ288เนี่ยลูกทองเป็นลูก APCR เหมือนกับลูกธรรมดาลูกธรรมดาก็เป็น APCR เนาะก็เจาะลูกทองอยู่ที่330ก็โอเคความแม่นยำอยู่ที่ 0.35 นะครับ เล็ง3วิ โอเค นะถ้าเกิดรวม skill ก็เหลือประมาณ 0.34 เล็ง 2.8 วิคันนี้โหลดกระสุนอยู่ที่ 9.87 วินาทีนะครับแต่ถ้าเกิดกด X เนี่ยในการลดสวีเดนเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมกด X หมายถึงว่าให้ตัวถังมันยกขึ้นน่ะมันจะทำให้อัตราการโหลดกระสุนความแม่นยำเวลาเล็งอะไรพวกนี้มันน้อยลงนะครับเพื่อแลกกับการที่เราไม่คล่องตัวนั่นเอง นะก็ประมาณนี้ดูไว้นะฮะดูเมาส์ดูเมาส์ประมาณนี้นะส่วนเกราะนะฮะเกราะอยู่ที่20 20 20ก็คือถ้าเราไปอยู่แบบ บนเนินอยู่บนเขาแล้วเรากดหัวลงมาเนี่ยศัตรูจะมีโอกาสยิงสะท้อนขึ้นไปอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดโดนลูกระเบิดนะครับก็ชิบหายนะฮะคันนี้รถถัง UDS 3คันนี้แพ้ลูกระเบิดอย่างรุนแรงนะฮะอย่างเช่นเจอ KV2 นี่ยิงลูกระเบิดตกใส่หลังคานี่เป็นพันเลยนะตายดีกว่า ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเป็นพวก tier 10 tier 10มันจะได้เปรียบเรื่องเกราะมากกว่านะฮะเกราะมันจะหนาขึ้นมาประมาณ2เท่า2เท่าของจากเดิมจากกลายเป็น40กว่าๆนะฮะก็รวมมุมก็หนากว่าคันนี้เยอะเลยนะฮะแต่ช่างมันเอาเป็นว่าอย่าโดนยิงก็พอคันนี้ข้อดีอีกอันนึงก็คือความคล่องตัวของมันนะฮะคันนี้วิ่งอยู่ที่70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับกำลังจะพอที่ 25.93 เนี่ยฮะ มันเป็นรถถังเบาดีๆนี่แหละฮะดูสิฮะ ใช่นะมันคือรถถังเบา โอเคก็ประมาณนี้ แนวเร็วเหมือนตัว29ก็โอเค ถอยหลัง50ด้วยโอ้โห เจริญนะคันนี้ข้อดีอันนึงก็คือการพรางตัวของมันนะฮะในเกม World of Tanks นะครับการที่รถถังต่างๆจะมีความสามารถในการพรางตัวได้ หลักๆก็คือ รถถังคันเล็กนะฮะ แล้วรถถังคันเล็กอันดับที่2ก็คือ อะไรนะไอความสูงของรถนะฮะถ้าเกิดรถเตี้ยมากๆอย่างเช่นอย่างเงี้ยฮะมันแทบจะแบนแบนมากๆเลยเนี่ย ทำให้การพรางตัวนี่ เยอะไปอีกนะฮะ จากที่ SP อัพ skill มาก็ นะอัพไปได้ถึง 986 นะฮะพรางตัวอยู่กับที่นี่ 65% ถ้าเกิดอยู่ในพุ่มไม้นี่ถ้าเกิดเราไม่ขยับนี่เขาแทบจะไม่เห็นเลยนะประมาณนี้ นะก็ประมาณนี้เนาะ นะส่วนค่ากระสุนก็นัดละพันนะฮะมาตรฐานของปืน 105 ที่มันเจาะยิงแรง 390 เนาะลูกซองก็ 4,800 ก็ประมาณนี้ส่วนวิธีเล่นจะเป็นยังไง ผมก็ไม่รู้เพราะผมไม่เคยเล่นนี่เพิ่งมาเคยจับครั้งแรกนะฮะจับรถสวีเดนครั้งแรก นะก็ก่อนอื่นก็ตอนนี้ SP ก็อยู่ในรหัสผมนะครับนี่ฮะรหัส Metal Advice X ก็จะแลกรหัสก็เล่นเอา นะก็แมตช์แรกนะฮะแมตช์แรก SP ก็ไปเล่นมาแล้วนะครับเล่นมาก่อนผมแล้วโดย SP ใช้ปืน90 มม ด้วยนะฮะ90 มม แล้วก็เล่นโหดมากนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเถอะว่าแมตช์แรกเนี่ย SP นี่แม่งเล่นยังไงกันไปบ้างนะฮะส่วนแมตช์ที่2เนี่ยผมจะเล่นเองนะฮะโดยการติดปืน105 มม มา โอเคเรามาดูกันเถอะว่า ไอ้ SP นี่จะเอาจุดเดสารที่ผมเล่นแล้วมันจะรอดหรือไม่นะฮะก็ต้องมาดูกันต่อไปเปิดมาได้แล้วหำ กดเอารถอะไรมาเอารถอะไรมา
เอาใจพออะ
ไป go go โอเคเราอยู่ในแมตช์ที่1นะครับใน replay ของ SP นะครับตอนนี้ SP ก็อยู่ใน UDS 3นะแต่ว่าตอนนี้ยังปืนไม่ top อยู่นะฮะที่ผมเล่นเองเอารหัส SP ไปเล่นนี่ปืน top แล้วแต่นี่ตอนปืนไม่ top SP ก็บอกว่ายิงโหดดีเลยก็เลยส่งมาให้ผมนะฮะ นะเรามาดูนะความเร็วก็ประมาณนี้นะฮะ UDS 3นะฮะก็ค่อนข้างจะคล่องตัวมากๆนะฮะเมื่อกด X จะสามารถยกตัวถังขึ้นแล้วก็จะทำให้เคลื่อนที่ได้ช้าลงแล้วก็จะมีมุมกดนี่ต่ำมากๆคือแบบเยอะมากๆอ่ะลงขุดดินได้เลย นะส่วนข้อดีในการโอเค ในการอยู่ในโหมดนี้นะครับจะทำให้โหลดกระสุนเร็วขึ้น แม่นขึ้นนะฮะแล้วก็ ตาข่ายพรางกับกล้องสองตาจะทำงานตลอดเวลาแม้ว่าเราจะขยับซ้ายขวานั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องข้อดีของการกดโหมด X นั่นเองคือปกติพวกยานเกราะพิฆาตรถถังที่มันหมุนหัวไม่ได้ใช่ไหมถ้าเราขยับตัวถังกด A หรือกด D เนี่ยไอ้พวกตาข่ายพรางกับกล้องสองตาจะหยุดทำงานไงแต่เนี้ยมันจะทำงานตลอดเวลายกเว้นเรากดเดินหน้าหรือถอยหลัง ทำให้เราสามารถพรางตัวได้ต่อเนื่องแล้วก็สามารถ spot ศัตรูด้วยตัวเองได้ต่อเนื่องนั่นเอง นะตอนนี้ก็อยู่ใน replay อาจจะเห็นระยะเวลาการโหลดกระสุนไม่ชัดเจนก็ขออภัยแต่ SP บอกว่า ถ้าไม่ไอ้นี่เหรอวะถ้าไม่ได้กด X ปืน 90 มม ของ UDS 3 จะโหลดที่ประมาณ 6 วิถ้ากดตัว X จะอยู่ที่ประมาณ 5 วิกว่าๆนะฮะ5วิประมาณ 5 วิ ก็โอเคเลย นะปืน 90 โอเคตอนนี้ SP มาทำอะไรตรงนี้นะฮะเหมือนจะมา snipe ตรงนี้นะครับ ตอนนี้สถานการณ์ก็ 0-0 ครับ ผ่านมา 2 นาทียังไม่มีใครทำอะไรกันมากนัก ในเมืองนี่รถถังหนักค่อนข้างเยอะ แล้วก็เหมือนว่าฝั่งสะพานนี่ก็มีรถถังค่อนข้างเยอะทีเดียว แล้วก็น่าจะสู้ไม่ไหวครับ ตรงสะพานนี้น่าจะแตกแล้วครับ ตอนนี้สกอร์0-2 แล้ว นี่คันที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือมันถอยหลังเร็วมากนะดูสิฮะ ถอยหลังได้ 50 นะครับ เกียร์ถอยหลังนี่สุดยอดมาก คือเราจะได้ไม่ต้องแบบเสียเวลาหันซ้ายหันขวาเพื่อหมุนตัวถังให้ครบรอบนะฮะ เพื่อที่จะเดินหน้าถอยหลังแม่งเลยนะฮะ เร็วกว่า ตอนนี้แอดพีมาประจำจุดแล้ว โอเค อยู่บนสะพานก็ดี ระยะการพรางของเราน่าจะโอเคอยู่ ตอนนี้เจอ FV ครับ โอเค น่าจะเห็นได้ว่าปืน 90 มม นี้ ถึงจะเป็นปืนสต็อก แต่ว่ามันก็โอเคนะครับ เพราะว่าความเร็วในการหุบเป้านี่เร็วมากๆ แล้วก็ความแม่นยำที่สูงมากนะฮะ แลกแต่ว่าแลกมาด้วยความเจาะเกราะที่น้อยแล้วก็ยิงเบานั่นเอง อ๋อฮะ โอเค ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ไฟขึ้นนะครับ SP ถอยหลัง ถอยหลังเดี๋ยวนี้ นั่นแหละ ตอนนี้สะพานแตกเรียบร้อย ตอนนี้ที่การบ้านอยู่มีแค่ KV13 ครับ แล้วก็มีอาจจรกำลังวิ่งหนี แต่ฝั่งเขานี่บุกมา 5 คันนะฮะ ต้องใจเย็นๆก่อน ในเมืองนี่ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 7 คัน 8 คัน โอเค ครบพอดี ครบทีม ตอนนี้ศัตรูนี่เผยตัวออกมาหมดแล้วนะฮะ ตัวนี้รู้ position เรียบร้อย นะ ตอนนี้ค่อยๆถอยไปก่อน ตอนนี้ต้องถอยไปให้ไกลจากจุด cap มากที่สุด เพราะว่าเราจะโดนยิงง่ายๆ เราควรไปอยู่หลังเนิน และพวกนี้ แล้วก็เช็คกล้องสองตาของเรานะฮะ ในการ spot คู่ต่อสู้ แล้วก็ยิงเองนะ spot เองยิงเอง พรางเองนะฮะ ไม่ต้องพึ่งใคร อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีการยิงอาจจรสุ่มเข้ามา นะ ตอนนี้ SP กำลังใช้กล้องส่อง ตอนนี้มี lightweight นะครับ ไป spot ให้ครับ เจอแล้วครับ FV 202 ครับ โอเค ระยะ 450 เมตร ไม่มีใครเห็นแน่นอนครับ อุ้ย เพราะว่ามันไกลมาก อึ๊บ เอ้า what the อะไร เอาอย่าโดนล้าดิ <laughs> ตอนนี้เจอซูร้อยเอ็มฮะ ซูร้อยเอ็ม โป๊ะ เพจล่างไปทีนึง ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เล็งดีๆ โอเค อีกนัดหนึ่ง อีกนัดหนึ่ง โอเค สวยมาก เจอ Defender ครับ Defender กำลังหลบอยู่หลังซากซูร้อยฮะ SP เปลี่ยนเป้าหมายดีกว่า นี่ฮะ เจออะไรเนี่ย F อะไรวะ Centurion 7/1 ยังไม่ออกมาเลยว่ะอยู่หลังซาก เยอะจัง ตอนนี้ SP สนใจในเมืองแล้วนะฮะเอ้ยเดี๋ยวปล่อยรถถังเล็กไม่ได้นะครับ ท้ายเกมนี่รถถังเล็กจะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเพราะว่าความคล่องตัวของมันแล้วก็การพรางตัวที่ดีมาก ทำให้ยากต่อการสู้ด้วยนะฮะ ฉะนั้นถ้าเกิดเหลือน้อยๆนี่ถ้าเลือกได้ก็ควรจะเก็บรถถังเล็กก่อนนะฮะถึงจะเหลือรถถังปืนหนักๆไว้ก็เถอะ เชื่อผม ผมเจ็บมาเยอะนะฮะ โดนวิ่งอ้อมโดนสปอตแบบไม่เห็นเขาเราไม่เห็นเขาอย่างนี้แต่เขาเห็นเราหลายรอบมาก Defender นี่ปัญหาจริงๆ ตอนนี้สกอร์8-9นะครับค่อนข้างจะสูสี ยิงไป 1,700 เองตอนนี้8-10 แล้ว Defender จะตายแล้วฮะเลือดเหลือ255ครับ ข้างหลังใจเย็นๆนะข้างหลังน่าจะไหวอยู่นะในเมืองนี่ก็เหมือนจะเคลียร์กันได้อยู่เหลือ IS 2 คันเดียว แล้วก็มีลีโอ เฮ้ยมันถอยมา ไปไหนวะ นี่ฮะเจอแล้วฮะเซนจูเรียน 7/1 รถถัง tier 9ครับต้องรีบจัดการก่อนนะครับเพราะว่าปืนมันแรง ยิงดอกละ400นี่ไม่ใช่เรื่องนะฮะ Tiger P ขึ้นมาทำไมโล ลงไปลงไป Tiger P Tiger P ใจเย็นนะฮะตอนนี้ Tiger P กำลังโดนยิงฟรีอยู่นะฮะ damage นี่มาจากเราคนเดียวเลย Tiger P ก็ยังไม่รู้เรื่องนะฮะยังจะยืนให้ยิงอีก นี่เก็บ damage มา1,000ละ Tiger P ไปละไปละ Tiger P กับ SP นะฮะ Tiger P SP SP ตอนนี้มี Centurion 7/1 แล้วก็ Defender อยู่หลังธง cap ซึ่งตอนนี้มี Lightweight spot ให้อยู่นะฮะ ตอนนี้ในเมืองจัดการเรียบร้อย น่าจะโอเคขึ้น สกอร์ตีตื้นมาเป็น 10-10 แต่โดย position โดยรวมนี่ผมว่าฝั่งเราค่อนข้างจะได้เปรียบเพราะว่ามีแต่คนเลือดเยอะๆกันนะฮะฝั่งเขานี่ก็มีแต่ใกล้ตายทั้งนั้น มีแต่คนเลือดไปถึง500โอเค เซนจู น่าจะรอเป้าหุบก่อน ไม่เป็นไรฮะโหลดเร็วอยู่แล้วปืนคันนี้ โอเค ตีนพังแบบนี้ตายสิโอเคได้ค่าช่วยเหลือไป โผล่เพจล่างอย่างนี้ซวยสิคะอ่ะ โอเคเหลือนี่ Tiger P SP Tiger P นั่นแหละ SP อ่ะทำไม SP แม่งไม่ได้ฆ่าเลยวะเฮียโคตรน่าสงสาร มาตอนนี้วิ่งก่อนครับไฟขึ้นเดี๋ยวโดนอาจจะจรลง มาตอนนี้ก็วิ่งหาอาจจะจรกับT49 ตอนนี้ก็กระจายกำลังไป ฝั่งสะพานแล้วก็ฝั่งฐาน เกมน่าจะจบในไม่ช้านี้นะฮะค่อยๆวิ่งไป จริงๆนี่รถถังคันนี้ฮะคือใครอยากที่อยู่ที่ tier 8ก็ได้นะเพราะว่าปืนของ tier 8นี่ก็สุดยอดมากแล้วนะปืน top ส่วนใครอยากเล่นโหดๆไปเลยนะฮะก็ลุย tier 10เลยก็ได้เจอแล้วฮะ T19 เรียบร้อย <laughs> โอ้โห เจจอนครับเจจอนครับแอดพีเบก่อนฮะซูมไป ปังอะ what นะฮะเมื่อกี้ก็จะเห็นได้ว่ากระสุนนัดสุดท้ายของแอดพีนี่แม่งลอยหายไปไหนไม่รู้นะฮะก็ช่างมันนะครับนะก็มาดูกันเถอะว่าแอดพีตานี้ทำอะไรไปบ้างเนาะนะก็ยิงไปทั้งหมด เดี๋ยว อ๋อมันมี blind shot ไปดอกหนึ่งนี่ไงก็ 4,236 damage นะครับ นะก็ได้เลขหนึ่งได้เหรียญ sniper ได้เหรียญปืนลำกล้องใหญ่นะครับแล้วก็ ประมาณนี้นะส่วนเงินก็โอเคนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เพราะว่าไม่โดนยิงเลยนะฮะก็ค่ากระสุนก็แค่ 9,000 เองก็ได้เงินมา 20,000 นะก็ยิงไปทั้งหมด 24 นัดยิงโดน 22 นะฮะเจาะเข้า 18 ความเสียหาย 4,200 ยิงจากระยะ 300 เมตรขึ้นไปก็เกือบ 4,000 นะครับก็เรียกว่าได้ว่า โคตรพ่อโคตรแม่สไนเลยนะฮะยิงสไนทั้งเกมนะฮะ โอเคเดี๋ยวแหลกๆอันนี้มาดูใน <laughs> นะก็ EXP ก็อันดับที่ 2 ในเกมผมว่า Lightweight น่าจะได้ค่า support จากเรานี่ไปหลายพันอยู่นะ <laughs> นะก็ Lightweight เล่นดีนะฮะ Lightweight เล่นดีอาจจะจอนก็ support ได้ดีด้วยนะดีทั้งทีมโอเค นะชมให้หมด นะก็ประมาณนี้ นะฮะเริ่มมีความสนใจยังฮะรถถังสวีเดนที่มีระบบไฮดรอลิกไม่มีรอเรือ <laughs> โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูแมตช์ที่ 2 กันเถอะนะฮะว่านี่ผมเล่น ตีปากตัวเองอย่ามารอเรือรอลิงอย่ามาหลอนเท่านี้ผมเล่นเป็นยังไงบ้างนะฮะในการติดปืน top มานะฮะเราจะมาดูกันเถอะว่าระหว่างนนท์กับแอดพีนี่นะฮะใครจะยิงได้ดีกว่ากัน <laughs> จริงๆนี่ผมโคตรเอาเปรียบเลยนะผมแม่งใช้ปืน105เว้ยแอดพีใช้ปืน90 <laughs> โอเคเดี๋ยวดูแมตช์ที่2กันเถอะ go go โอ้โหชิบหาย tier 10นะก็อยู่ในห้อง tier 10นะฮะเราก็จะไป ซ้ายดีกว่าเพื่อนไปขวาเยอะแล้ว
ใช่ใช่เนาะเนาะ
น่าไฟขึ้นลงอ่ะไฟขึ้นลงอ่ะ
ยิงโดนด้วยเหรอ
ยิงโดนด้วยเหรอ
เอาเนมเลดมึงไม่ไปอยู่แถวๆเขาวะไอ้สัตว์มึงถอยอย่างนั้นก็โดนยิงดิ
อันนี้มันไม่ใช่ nameless ซะหน่อย
เออเอ็นดู
เอา มึงจะเบรกทำเผือกอะไรล่ะไอสัตว์กูขับอยู่
คุณนึกว่าเนมเลด
อะไรมาวะน่ะโอ้โหอย่าก้าวอ่ะ
111 111 1-4
ปืนแรงสัตว์ กูถอยก่อนกูถอยก่อนไปอยู่ไกลๆกับโลกใบนี้ก่อน
ชื่อรถ จีนจังเลยเด็ก 1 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
เดี๋ยวรถถังคันใหม่ก็จะเป็น111นะยานเกาะ111 111
1 1 1 1 1 1 1 1 1-1 1 1 1 1 1
นะมามุมนี้ดีอยู่เฮ้ย
ไม่เห็นกู ไม่เห็นกู เห็นกู
เออต่อไปโว้ยเฮ้ย
พีเนี่ยใครได้ยิงแม่งจริงดิ ไม่กล้ายิง
มึงไปไกลๆเฮ้ยไปไกลๆยิงมันนั่นแหละยิงมันนั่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 นไล่มันไปไล่มันไป
APC เสร็จกูยิงมัน
ไปไกลๆ โอ้โหมุมนี้ดีสัตว์อะ โคตรโหดมุมเนี้ย
โคตรดี
ดีมากอะ โอ้โห
เลย
เฮ้ยยิง TVP สะท้อนว่ะ ลงไปลงไปขึ้นมาทำไม
พีเค
มาทำไม
ถอยเลยมึง
ถอยไปเลย โอ้โหมุมนี้สุดยอดมาก พวกมึงเราต้องยื้อไว้ถึงเราจะตายแล้วก็จะเอาคลิปเพราะกูเริ่มจะยิงเยอะสัสๆแล้วตรงนี้
เตอร์
มันยิงไม่ได้ยิงไม่ได้พี่ไม่อยู่ในถ้าเกิดพี่ไปอยู่ใกล้ๆกว่านี้พี่จะโดนสปอตตอนนี้พี่อยู่ในระยะยิงประมาณ400กว่าเมตร ซึ่งถ้ารวม
อุ้ยวิ่งกันเต็มเลย
อุ้ยตูดตูด ตูดไอ้เหี้ยตูดไปไกลๆ
ยิงแม่งเลย
ยิงมันยิงมัน นะสิ่งที่ผมเล่นมาสักพักผมก็สังเกตว่ารถคันนี้ เหมาะกับด่านโล่งๆเหมาะกับด่านสไนนะฮะถ้าเกิดได้สไนนี่
เชี่ยเชี่ย
เฮ้ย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  อุ้ยอุ้ย
เชี่ย
อุ้ย อุ้ย ยิงไม่ได้ติดหิน
ยิงไม่ตายหรอกยิงไม่ตายหรอกแม็กยิงแม็กหมดละแม็กหมดละ
ก็ เอ้ ยตาย
เออ
ตายไปเลย ไปขึ้นโว้ยว้าย
อ๋อ
กูไปแล้วโว้ย ถ้าเกิดกูตายนี่กูเสียใจแต่กูก็จะเอาคลิปผมก็จะให้เห็นนะฮะรถคันนี้มันก็โอเคนะฮะในการสไนโอเคอย่างรุนแรงนะฮะเหมาะแก่การสไนอย่างถึงที่สุดนะฮะ แต่ถ้าเกิดเจอด่านเมืองก็ชิบหายฮะเล่นยากมากแต่ถ้าเกิดเจอด่านโล่งๆแล้วก็มีมุมยิงฮะ
นี่มุมเนี้ย เห็นหญ้าเปล่าตรงฐานจุดแคปอะหญ้าตรงจุดแคปอะขวาพี่ขวาพี่
มุมยิง อ๋อได้เลยแล้วใครจะ spot แล้วใครจะ
ยิงนั้นไปก่อนพี่สปอตเองได้ยิง
ใคร โอ้
เนี้ย
spot เองได้แล้วกูจะหนียังไง
ยิงหนึ่งนัดหนีได้เลย มันเป็นเนิน
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งนัดหนีได้เลยเอาก็เอาช่วยด้วยช่วยด้วย นะตอนนี้กล้องสองตาทำงานอยู่นะฮะถึงจะไม่ไกลมากแต่ก็ทำงานตลอดเวลา
แล้ว
มาทำไม มาทำไม
ได้อยู่เพนเตอร์2อ่ะ เอาอึ้ง
เฮ้ยเพื่อนเก็บให้โว้ย มาทำไมมึงเห็นบ้านเนี่ยใครกันบ้านเนี่ยชิบหาย
อี75
ว้าวไกลมาก อุ้ย มันเอียงพอดีว่ะ
เอา
โอ้
เอ้ยมียิงสุบว่ะ
เฮ้ยเชี่ย โคตรโหดยิงสุ่มโดนด้วย โอ้ย พี่ควรจะไปแล้วนะ
ไปแล้ว ยิงเขา
ตอนนี้ยิงไป 4,000 นะฮะค่าสปอตก็เล็กๆน้อยๆ โอเค เฮ้ย อุ้ยชาลากา
ตื้ออ่ะมันนึกว่าไม่ขึ้น
ตื้อสิตื้อสิไม่ตื้อก็เฮี้ยแล้ว ไม่ได้เหลือรถถังเล็กด้วยวะเสียเปรียบคุณผู้ชมครับนะตอนนี้ผมขอนะฮะถึงจะแพ้ก็ไม่เป็นไรนะฮะเราแสดงเห็นถึงประสิทธิภาพของการ sniper ขั้นสุดยอดของรถถังคันนี้นะฮะ ซึ่ง
ดึง
โอ้โอ้โอ้ยมันใกล้จังวะ เดี๋ยวมันใกล้เกินไปแล้วไอ้เชี่ยคันนี้เนี่ยเลือดเต็มด้วย fuck เอ้ย โอ้โห FV
แพทหน้าแม่งเป็น HT และ FV เลย
อย่า ถอยมาถึงเราจะเหลือน้อยแต่เราต้องสู้ๆเรายังเหลือ tier 9อยู่
ไง
เอาจริงอ่ะเอาจริงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเอากูเอาอ่ะมึงขึ้นไปกูขึ้นอ่ะมึงขึ้นกูขึ้นอ่ะมึงขึ้นกูขึ้น เร็วเร็วเร็วก่อนที่เขาจะแห่มางั้นกูเอาละกูเอาละ
รอละบ้าน
เอาละลักบา จัดการมัน โอ้โห
ดินนึง
ดินไอ้เหี้ยดิน
เฮ้ยหลัง
fuck เอ้ย
เบี้ยนอีเบี้ยนเอ็มวีเซก็มา อี75เข้าแคมป์แล้วดูแล้ว
เออฮะ fuck เอ้ย fuck เอ้ย fuck เอ้ย
เด้งดึงดึงดึง
โอ้ ย
โอ้ย สักเม็ดนึง เม็ดนึง เม็ดนึง
fuck เอ้ยทีมกู แย่มาก
จริงๆพี่อยู่นิ่งๆมันก็ไม่เห็น
ทีม ควายเลยโยม มึงดูคันนี้มึงดูคันนี้สิวู้
ไม่ได้เคีย
no no ไม่ยุ่งกับหนู กู
จอดรถ
เอ้ยเหี้ยแม่งหายสัตว์ นะฮะเมื่อกี้ก็เดี๋ยว ปิดก่อนรำคาญสิอุ้ยภารกิจ SP ผ่านด้วยได้เงินมา100,000ได้พลรถถังหญิง นะฮะก็เมื่อกี้ก็ได้เลข1มานะฮะก็ยิงไปทั้งหมด 5,155 damage นะครับก็ได้ค่า spot ไป900 กว่าๆนะก็ <laughs> ทีมผม <laughs> damage นี่ tier 10เหรอ <laughs> โอ้ tier 10 damage ไม่ถึงพันเจริญพร นะก็ในการรีดประสิทธิภาพรถถังคันนี้ออกมาให้สูงที่สุดนะครับผมก็ได้ลองสัมผัสไปแล้วสำหรับใครที่อยากมาเล่นสายนี้เนาะคือต้อง snipe นะฮะคือหลายๆคนอาจจะคิดว่า snipe เนี่ยมันช่วยทีมไม่ได้นั่นนี่ ยกเว้นกับไอ้เหี้ยคันพวกนี้ฮะคือรถถังสวีเดนนี้มันสร้างมาเพื่อการ snipe โดยเฉพาะครับเพราะว่า มันตาข่ายพรางทำงานตลอดเวลามันสามารถหันไปไหนมาไหนได้โดยที่ค่าพรางยังเต็มอยู่และปืนมันก็จะโหลดเร็วขึ้นมากๆและอัตราการเจาะเกราะสูงมากๆนะฮะ tier 8อยู่ที่288นะฮะคิดดูสิครับ ก็น่าจะยิง tier 10สบายๆนะครับยิงอะไรก็ได้ฮะถ้าเกิดเขามีจุดอ่อนในด้านข้าง นะ ก็ประมาณนี้นะส่วนค่ากระสุนเมื่อกี้มันผมเผลอใช้ลูกทองไปหลายลูกแต่ช่างมันเถอะนะเอาเป็นว่าได้เงินมา 42,000 ค่าซ่อมก็10,000ก็ไม่แพงมากนะส่วนต่างๆก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ดูๆเอา นะก็เมื่อกี้ก็ยิงไปทั้งหมด17นัดนะฮะยิงโดน17นัดเจาะเข้า14นัดจะเห็นว่าความแม่นยำของปืนนี้นี่ สุดยอดมากนะคือผมให้อันดับ top ใน tier 8เลยนะกล้าพูดเลย นะ snipe ไป 4,000 จากระยะ300 เมตร นะก็ประมาณนี้นะใครสนใจก็ลองวิจัยมาดูนะฮะ หลายๆคนที่ชอบสาย sniper นี่อยากไม่ผิดหวังแน่นอนกับคันนี้ นะก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับนะขอขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปหน้าครับบ๊ายบาย